มีการประสานงานบั้งไฟ ให้นะครับ อันนี้ตัวเลขครับ อาจารย์ที่แจ้งน้องกฎกติกานะครับ ถ้าบั้งไฟล้านแตกคาฐาน โตคาฐาน ไหลจันดิน แปนทางต่ำกิน บั้งไฟหาย อาจารย์สั่งบั้งไฟแปนทางสูงกิน ถ้าในกรณีขึ้นไปแล้วบั้งไฟตัดซาก จับบั้งมันควรสิอยู่กับหางครับ เวลาถึงพื้นดิน ถ้าขึ้นไปแล้ว หางขาด แต่บ่ตัดซาก กะยกผลประโยชน์ให้บั้งไฟเวลาถึงพื้นดิน ถ้าเพิ่นตัดซากนำ หางขาดนำ ยุติเวลา นี่คือกติกาที่ทางอ้ายใหญ่เรากำหนดมาให้เฮ็ดตามนะครับ
ขึ้นไป
ขออนุญาตใช้บั้งไฟล้านนะครับ ขอบคุณดาบตำรวจภูมิพัฒน์ กุมารสิทธิ์ ดาบสอง ขอบคุณ
แน่นอน โคกใหญ่ บ้านโคกใหญ่ โอ้ย พี่น้องครับ มาลุ้นบั้งไฟล้านครับ บ้านโคกใหญ่ครับ ตำบลสีแก้วครับ อำเภอเลิงนกทาครับ จังหวัดยโสธรครับ
จักริด กุมารสิทธิ์
เป็นบั้งไฟล้านขนาด R8 ครับ ของแอดเทวดานะครับ
บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้เวลาหลายๆ ได้เวลาเยอะๆ แอดเทวดา บั้งไฟล้าน ขอทีมงานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไป ที่รี่เลยครับ โอ้ย แม่นขึ้นงามครับ
มากมาก แอดเทวดา
สุดยอดการเดินทางครับ
ยังสูบไปต่ออยู่นี่นะ
โยกออกเดินออก
นี่คือค่ายแอดเทวดานะครับ สุดยอดของเพิ่นนะครับ
ของใหญ่มันดีไปหนาแล้วกัน แอดเทวดา ลากไปล้างตา ล้างให้สะอาด จั่งค่อยเลียนะครับ ควัน ยังติดนะครับ ระบบการทำงานเริ่ม
นี่คือนะครับแอดเทวดานะครับ
หัวไฟยังบอแย้มบอเปิด
สุดยอดค่ายบั้งไฟในยุคนี้นะครับพ่อสอนนี่ครับแอดเทวดานะครับ
80 คะแนนมาจาก อันนี้เป็นสีดำๆอยู่นะครับ
ระบบเผาใหม่ยังบ่เลี้ยวบ่เลิกนะครับ
เดี๋ยวว่า
เผาใหม่ต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้วครับ
100คะแนนมาละ
คอลอยวิวอนะครับ โอ้คอลอยวิลีนะครับ หลังจากได้ลอยคะแนนแล้วก็เริ่ม
ฟังเริ่มจางออกจางออก
วันเริ่มจางออกนะครับ
หัวไปหนึ่งใบเยี่ยมนะครับ120คะแนนผ่านไป
120ผ่านไปนะครับ
ลงกันไปลงกันไปกัน
นี่คือ
อีกบ่หลายนะครับอีกบ่หลาย
ลีลาการลงของบั้งไฟลาดครับแอดเทวดานะครับ
หางก็มีความเบา ครับเทวดา140คะแนนผ่านไป
140ผ่านไปครับ ของไฟยังตีวนแคบๆเบาๆลงมานะครับ
ของไงมันดีไปหนาพี่น้อง
ถือว่าน้ำหนักหางดีนะครับพี่น้อง
150 คะแนนผ่านไป
ในเวทของบั้งไฟล้านนะครับ
เบิ่งกันลุ้นกัน
กลางจอขึ้นกลางจอเนี่ย
มาจังหวะนี้เป่าดังนะครับเป่าเลยแบบนี้
ได้รุ่นครับได้รุ่นครับพี่น้อง น้ำหนักหางดีนะครับคงสินคงว่าดี
ทำเบิ่งกันนะครับ เวลาตอนนี้180คะแนนตามแบบ
180ผ่านไป
ดูที่หมวกเลย บอลยังปูดปาดได้อยู่นะครับ
จากนี้ไปจะได้ลอยว่าครับถึงพื้นนะครับรุ่นนะครับ
หลักเป็นตลอดทาง 200ผ่านไป
200ผ่านไป
เบิ้งเลยนะครับเบิ้งคักคักนะครับเลข50มันเบิ้งคักคักท่าน เบิ้งคักคัก10ผ่านไป เลข50นี่เบิ้งคักคัก ให้ความสนใจด้วยนะครับ220ผ่านไป เบิ้งกันเบิ้งให้ความสนใจ
220ผ่านไป
มาดูด้วยกันเลยส่งตั้งไปเลยนะครับ30ผ่านไป เบิ่งกันนะครับ ให้ความสนใจท่านให้ความสนใจ
40
40ผ่านไป
หาง
6 7 8 9 10 8แล้วนะ ตั้ง พอดี พอดีพี่น้อง250 คะแนน
250 คะแนนนะครับ เป็นบั้งไฟล้านแอดเทวดานะครับ 250 คะแนน